อย่าไปหาเงินเพิ่มอย่าไปหาความร่ำรวยเพิ่มอย่าไปคิดว่าเมื่อร่ำรวยเพิ่มแล้วจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้น มันไม่มีหรอกมัน ความสุขทางโลกนอกจาก มันมีสุขมันก็มีทุกข์ตามมาด้วย ยิ่งมีสุขเพิ่มมากขึ้นก็ยิ่งมีทุกข์เพิ่มมากขึ้นตามมาด้วย เพราะสิ่งที่มันให้ความสุขกับเรานี้มันไม่แน่นอน มันก็จะให้ความกังวลใจกับเราว่ามันจะอยู่กับเราไปได้นานสักเท่าไหร่ มันจะ ให้มันจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆมากน้อยเพียงไรไม่มีใครรู้ ฉะนั้นถึงแม้ว่าจะได้ความสุขจากเงินจากทองในขณะเดียวกันก็จะมีความวิตกกังวลห่วงใยเข้ามาด้วย ฉะนั้นไม่เป็นความสุขที่มีความทุกข์ผสมมา ไม่เหมือนกับความสุขที่ได้จากการปฏิบัติธรรม จากการบรรลุธรรมแต่ละขั้นนี้จะไม่มีความทุกข์ตามมา จะมีแต่ความทุกข์น้อยลงไปเรื่อยๆตามขั้นตอนของการปฏิบัติ จนในที่สุดนี้ความทุกข์ทั้งหลายแหละที่เคยมีอยู่ในใจนี้จะหายไปหมด จะเหลือแต่ความสุขเพียงอย่างเดียวตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีวันเสื่อมไม่มีวันหมดไม่มีวันลด